Therapy Dog หรือสุนัขนักบำบัดคือสุนัขที่ได้รับการฝึกโดยเฉพาะจากผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับเจ้าของสุนัขเพื่อเป็นผู้ช่วยในการบำบัดและฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกายของผู้คนในหลากหลายกลุ่มซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 โดยสมาคมสุนัขบำบัดแห่งสวิตเซอร์แลนด์ด้วยความตั้งใจที่จะส่งมอบความรักอันเป็นประโยชน์โดยไม่มีข้อแม้ผ่านทางสุนัขนักบำบัดจึงมุ่งมั่นที่จะฝึกสอนสุนัขและเจ้าของเพื่อให้เป็นทีมนักบำบัดออกไปสร้างความสุขกระจายความรักสู่ผู้คนที่ต้องการในโรงพยาบาลบ้านพักคนชราคลินิกพักฟื้นผู้ป่วยและสถานที่ต่างๆที่มีความต้องการโดยสุนัขและเจ้าของออกปฏิบัติหน้าที่ในแบบจิตอาสาตามความสมัครใจเพื่อให้ผู้คนมากมายรู้สึกดีขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจซึ่งสุนัขที่จะฝึกเพื่อเป็นสุนัขนักบำบัดได้นั้นจะไม่กำหนดสายพันธุ์หรือขนาดแต่จะมีการกำหนดคุณสมบัติขั้นต้นของสุนัขที่เหมาะสมกับการฝึกเช่นต้องมีอายุระหว่าง 1.5 ปีถึง 7 ปีและสามารถเข้าใจคำสั่งพื้นฐานได้อยู่ร่วมกับคนแปลกหน้าหรือสุนัขตัวอื่นได้สิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานสำคัญในการนำมาฝึกเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นสุนัขนักบำบัดหรือ Therapy Dog ครับ และตอนนี้เป็นไงกิจกรรมทำในลักษณะแบบไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะตอนแรกทำแบบไม่ค่อยกล้าเปิดตัวมากแต่ก็โชคดีที่มีผู้ใหญ่หลายๆท่านจากหลากหลายองค์กรนะคะเรียกว่าเราได้ผู้นำของแต่ละกลุ่มมาช่วยกันปรับหลักสูตรจนกลายเป็นหลักสูตรสุนัขนักบำบัดไทย
ครับ อ๋อแล้วทำมากี่รุ่นแล้วครับหลักสูตรเนี่ยครับ
ค่ะ ก็ปีนี้เป็นรุ่นที่4ค่ะก็คือ
อ๋อเออ
อบรมเจ้าของสุนัขเป็นหลักเจ้าของก็จะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการแพทย์เรื่องเกี่ยวกับคนแต่ละกลุ่มหน้าตาเป็นยังไงสมมุติจะไปเยี่ยมคนหูหนวกเราต้องใส่เสื้อผ้าสีอะไรจะควรจะนั่งตำแหน่งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้เรื่องพวกนี้หมดเพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปหาเขาอะค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ
เราจะได้ทำให้เขาไว้วางใจเราได้
ครับ
เราใช้คำพูดได้ถูกต้องจะเรียกเขาว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สุนัขนักบำบัดเนี่ยก็แพร่หลายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลศูนย์สุขภาพต่างๆมีให้บริการกัน
ก็เริ่มเข้าไปให้บริการตอนนี้ทีมก็เป็นช่วงที่กำลังปลุกปั้นทีมอยู่เพราะทีมก็ยังมีจำนวนไม่พอไม่มากพอกับ
ขนาดไหนครับ อ๋อ อ๋อ
ดีมานด์ความต้องการของแต่ละที่
อ๋อเรื่องนี้ก็ยังถือว่าเป็นของใหม่สำหรับเมืองไทยเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราไปทำให้เกิดผลสำเร็จก่อนให้เราแน่ใจก่อนว่าวันนี้เราออกมาพูดกับสื่อแล้วเนี่ย
อืม อ่า
ไม่มีใครขายหน้า <laughs> ที่จะมาช่วย support เรา
ว่าเราต้องพิสูจน์มาแล้วว่าเราทำได้แล้วมันมีได้ผล
ใช่ ใช่ใช่ค่ะค่ะอ่าฮะ
ใช่ไหมครับแล้วก็กำลังจะขยาย
ค่ะใช่
ไปให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าเรียกว่าไงเรียกเป็นการบำบัดรักษาแบบทางเลือกเป็นการแพทย์ทางเลือกอย่างนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็อันนี้เป็นปลายทางที่เราตั้งไว้ก็คือเป็นหนึ่งในทางเลือกเครื่องมือแพทย์
อ๋อ โดยใช้นี่เจ้าสุนัขน่ารักน่ารักนี่แหละ
สุนัข <laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ที่สุนัขที่จะมาบำบัดเนี่ยอยู่ในทีมเนี่ยจำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นสุนัขที่เขาเลี้ยงเอง
ค่ะ จำเป็นค่ะเพราะว่าเราต้องอาศัยความรักระหว่างเจ้าของสุนัขกับสุนัขเป็นหลัก
อันนี้สำหรับทีมนะที่จะไปบำบัด
ที่จะไปบำบัดค่ะ
และคนป่วยที่เข้ามาบำบัดล่ะ
ค่ะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ค่ะเพราะว่าพออย่างสมมติผู้สูงวัยอย่างเงี้ยพอถึงวัยที่เขาไม่สามารถดูแลสุนัขได้เองแล้วเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีสุนัขก็ได้เราสามารถเข้าไปดูแลเขาได้
อ๋อก็เอาสุนัขของทีมไปได้เลย
ค่ะ ใช่แต่อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะอย่างสมมุติอย่างเราเข้าไปดูแลกลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็งเขาก็จะมีสุนัขอยู่แล้วแต่เวลาเข้ามาใน session เราเนี่ยเขาไม่ต้องเอาสุนัขเข้ามาแต่เราจะสอนเขาเพื่อให้เขากลับไปดูแลหรืออยู่ร่วมกับสุนัขได้เพื่อฟื้นฟูดูแลใจตัวเองระหว่างที่รักษาอาการป่วยโรคมะเร็ง
อืม
ปลายทางของเราเลยนะคะ
อ่า
ในการที่จะเข้าไปดูแลคนป่วยได้จริงๆคือไม่ใช่แค่ให้ความสุขที่บ้านเฉยๆแค่กอดแค่ลูบเฉยๆคืออันนั้นนะโอว่าทุกคนได้รับอยู่แล้วคราวนี้เราสามารถที่จะพัฒนาหรือทำมันยังไงให้มันไปในขั้นกว่าได้อีกแล้วโอเชื่อว่าอย่างหนึ่งค่ะเวลาที่เราทำให้สุนัขเป็นประโยชน์การถูกทอดทิ้งก็จะลดลงสุนัขจรหรือสุนัขตาม shelter ก็จะน้อยลงอีกค่ะหรือว่าการที่คนจะไป
เออ
adopt สุนัขก็จะมีเยอะขึ้นเพราะว่าสุนัขไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงที่บางครั้งรู้สึกว่าเป็นภาระแต่ไม่ใช่เขาสามารถที่จะไป
อืม ใช่ใช่
support คนในครอบครัวก็ได้
อ๋อ
ไปดูแลคนอื่นต่อก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่นะครับก็เป็นการฟื้นฟูดูแลสุขภาพด้วยกิจกรรมสุนัขนักบำบัดนะครับใครสนใจหรืออยากจะลองดูนี่นะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ติดต่อได้ที่ไหนนะครับคุณโอครับ
ก็ติดต่อได้ที่โครงการสุนัขนักบำบัดแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าสมาคมสุนัขนักบำบัดติดต่อไปทาง Line @SITDOGT TDOGT หรือว่าเข้าไปชมในเพจ Facebook พิมพ์ว่าโครงการสุนัขนักบำบัดไทยนะคะหรือ Therapy Dog Thailand
ขอบคุณมากครับคุณโอครับขอบคุณมากคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บ